สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับพี่ซีพี่ซีมาทานข้าวที่บ้านนะคะ แล้วก็รู้ไหมให้พี่ซีทานอะไร
น้ำพริกตาแดงค่ะ
น้ำพริกตาแดงค่ะ
วันนี้
อันนี้นี่กระปุกนี้ พี่
เฮ้ย เฮ้ยโดน เผ็ดใช้ได้
คือปกติพี่ซีอะบอกว่าพี่ซีเป็นคนไม่ชอบกินหวาน แต่ก็คืออันเนี้ยก็คือมีรสหวานออกหน่อยพี่ซีจะกินเค็มกับเผ็ดแต่อันเนี้ยคือเผ็ดใช้ได้เลยใช่ไหม
เผ็ดมาก ใช้ได้ใช้ได้
อืม
คือมันเป็น basic ดีกว่าว่าน้ำพริกตาแดงอ่ะมันต้องออกรสหวานแต่โดยคนโดยส่วนตัวพี่เป็นคนไม่กินหวานไงแต่ถามว่าภาพรวมอร่อยไหมอร่อยอร่อยใช้ได้เลย
อืม เออ
ใช้ได้ใช้ได้
อร่อยใช้ได้นะคะ จริงๆนะคือแบบชอบมากดูสิ นี่ขนาดที่จะต้องแบบเราจะต้องซื้อของเขาของกระปุกใหญ่มาเลยนะ
กระปุกใหญ่มาก
กระปุกใหญ่มากจริงๆแต่กินแป๊บเดียวก็หมดจริงๆ
เนาะ
เพราะว่ากระปุกแบบสองร้อยกรัม
อืม
อันนี้กระปุกแบบห้าร้อยกรัมไงคะ
จิ้มกินกับข้าวเหนียวว่าอร่อยอ่ะ
เออจิ้มดูดูดูอาหารดูอาหาร healthy หรือเปล่า healthy healthy ดีดาดีดาโควิด
ไก่ย่างไก่ย่าง
พี่ซีซื้อไก่ย่างมาแล้วพี่ซีบอกว่าอะไรรู้บ้างบอกว่าไก่ย่างอันเนี้ยพี่ซื้อให้หมาพี่กินตลอดเลยฟ้า <laughs> ซื้อซื้อให้หมาพี่กินตลอดก็เลยซื้อมาฝาก
ฉันก็เลยซื้อมาฝากแก ขำว่า
ใช่ค่ะ เราต้องขำจริงๆดูพี่ซีสิรักน้องมากขนาดที่แบบ
นึกถึงเลยนึกถึงพอพี่เห็นร้านไก่นี้ปุ๊บพี่นึกถึงฟ้าทันที่ต้องโดน
อืม ใช่ ใช เราเราไม่ไม่ใช่แค่นั้นนะคะเขาบอกเขาใจดีมากเขาซื้อให้หมาตลอด แล้วก็แย่งหมากินตลอด
แกมันร้าย แกมันร้ายมากแกสามารถกลับมากัดฉันได้ทันทีเลยนะ
ขนาดต้องแย่งหมากินเลยเหรอ
ดูความร้ายของมันนะอย่าไปมองหน้าตามันนะหน้าตามันไม่ใช่บอกเลยพี่บอกมันไม่ใช่นะ
โอเค โอเคงั้นก็อย่าลืมนะคะฝากน้ำพริกตาแดงนี้ไว้ด้วยพี่ซี confirm เรียบร้อยแล้วแล้วนางทำอาหารเก่งมากค่ะแล้วเรื่องน้ำพริกนี่คือแบบว่า
ผ่านผ่าน อร่อยค่ะ
สั่งได้เลยนะคะ แอดจิวมิกะนะคะไลน์จิวมิกะเดี๋ยวฟ้าคอยตอบนะคะบ๊ายบาย